สวัสดีครับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมผมอยู่ทั้งผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะครับผมนี้นะครับที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งเป็นประวัตินะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับของผมด้วยแล้วก็ของเพื่อนๆด้วยแล้วก็หน่วยทหารอื่นๆด้วยนะครับที่ ครั้งหนึ่งนะครับได้มาปฏิบัติภารกิจนะครับไม่ว่าจะช่วยราชการแล้วก็หมดวาระก็กลับไป แล้วก็รวมถึงเรื่องต่างๆนะครับในระหว่างที่มาช่วยราชการรวมถึง ผมและคนอื่นๆนะครับเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาประจำการนะครับหน้าที่แห่งนี้นะครับในสามจังหวัดชายแดนนะครับ และผมก็เชื่อว่านะครับ ทุกๆคนนะครับที่มาปฏิบัติงานที่สามจังหวัดนะครับหรือว่าที่อื่นก็แล้วแต่นะครับในคลิปก่อนๆผมก็เคยพูดไปนะครับ ย่อมจะเจอในเรื่องแปลกๆนะครับที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเล่าให้ฟังหรือไม่ก็เท่านั้นเองนะครับ แม้กระทั่งเรื่องที่ผมจะนำเสนออยู่ณตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่า อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ละที่นั้น บางคนนะครับที่ไปเจอ เรื่องราวต่างๆนะก็ ไปเจอแบบนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอมันก็สั้นนะครับบางทีเขาไปเจอเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นนะครับ มันก็นิดเดียวเองนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมารวบรวมในคลิปคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดถึงนะครับมันเกิดขึ้นอยู่ที่ จังหวัดยะลานะครับผมเคยไป อยู่ที่นั่นนะครับไปตั้งตั้งฐานลาดตระเวนพิยุทธไป ตั้งฐานปฏิบัติการหรือว่ากองร้อยอยู่ที่นั่นนะครับก็คือวัดสวนแก้วนั่นเองนะครับอยู่อำเภอยะหานะครับ ตำบลบาโละนะครับตำบลบาโละอำเภอยะหานะครับบ้านบาโยนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปอยู่นะครับตรงนั้นเป็นวัดมาก่อนนะครับเป็นวัดนะครับ แล้วก็เคยมีพระนะครับไปจำพรรษาเหมือนวัดทั่วไปเลยนะครับ วัดนะครับซึ่งเป็นวัดที่ท่ามกลางชุมชนอิสลามนะครับ ชุมชนอิสลามล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีวัดอยู่ ตั้งตรงนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ พระนะครับก็หลวงพ่อนะแต่ผมจะพูดตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพนะครับท่านก็ทำกิจของท่านไปนะครับ หลักๆแล้วที่วัดนั่นครับเขาจะรักษาญาติโยมนะครับด้วยการ อบสมุนไพรนะครับพระเจ้าอาวาสองค์นั้นจะเก่งด้านสมุนไพรนะครับอบสมุนไพรนะครับจนเป็นที่โด่งดังนะครับคนทั่วทุกสารทิศนะครับก็มาทำการรักษานะครับเพื่อที่จะให้หลวงพ่อนะครับหรือว่าเจ้าอาวาสนั้นรักษานะครับ จนหายนะครับก็ดังนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับในตอนที่ผมอธิบายไปตอนนี้ผมมาเกริ่นนำให้เข้าใจก่อนนะครับ จากนั้นนะครับท่านก็ได้จำพรรษาที่วัดสวนแก้วเป็นเจ้าอาวาสอยู่มาโดยตลอดนะครับก็ บ้านก็พึ่งวัดนะครับวัดก็วัดก็พึ่งบ้านในลักษณะแบบนี้นะครับจนกระทั่งมีเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์เมื่อปีสี่เจ็ดนะครับเริ่มมีเหตุการณ์นะครับผกลนะครับหรือว่าโจรนะครับได้ลอบวางระเบิดนะครับ ทำให้เจ้าอาวาสองค์นั้นนะครับจะออกไปบิณฑบาตนะครับจากนั้นก็ถูกคนร้ายนะครับลอบวางระเบิดจนเป็นเหตุให้ท่านนะครับได้มรณภาพลงนะครับก็สภาพรถนะครับที่ท่านใช้ในการไปกิจนิมนต์นะครับก็อย่างที่ผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับ เยาวชนนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทุกคนเลยนะครับทุกที่นะครับไม่จำเป็นว่าจะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกที่เลยก็คือว่าอย่าประมาทต่อสถานการณ์เป็นเด็ดขาดนะครับ ซึ่งนะครับผกลนั้นจ้องที่จะกระทำเราอยู่ตลอดแล้วก็เขาจะดูการปฏิบัติของเราอยู่ตลอดตลอดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเจ้าอาวาสก็ได้เสียชีวิตไปนะครับ เขาก็ได้นำซากรถนั้นเอาไปไว้ที่ข้างโบสถ์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างโบสถ์นะครับทีนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ตรงที่มุมกำแพงนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปอยู่นะครับผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนที่ผมจะไปอยู่ก่อนนะครับก็คือว่าพอเวลามีทหารนะครับไปตั้งฐานหรือว่า ตั้งกองร้อยที่นั่นนะครับก็จะเจอในเรื่องแปลกๆนะครับในเรื่องแปลกๆเช่นไม่ว่าจะเจอในขณะที่แบบว่า เข้าเวรอยู่นะครับก็เจอคนเดินหรือว่าเป็นหลวงพ่อนะครับก็มีนะครับอาณาบริเวณวัดนั้นก็จะกว้างขวางนะครับกว้างขวางแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับปกคลุมทั้งน้อยใหญ่นะครับไอ้ภาพที่ผมขึ้นให้ดูก็คือว่ามันเป็นภาพปัจจุบันนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยวัดนี่จะร่มรื่นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต้นตะเคียนนะครับแล้วก็ถัดออกไปจากข้างหลังนั้นก็จะเป็นกุฏิแม่ชีนะครับกุฏิร้างนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า หลังจากที่ ท่านเจ้าอาวาสนะครับได้มรณภาพลงไปแล้วนะครับก็ กลายเป็นวัดร้างเลยรวมถึงพระองค์อื่นๆด้วยหรือเปล่าที่ท่านมรณภาพจากเหตุการณ์ ที่คนร้ายลอบวางระเบิดนะครับเพราะซึ่งเหตุการณ์นะครับที่ตอนใหม่ๆเนี่ย เหตุการณ์มันจะรุนแรงมากนะครับ รุนแรงกว่าปัจจุบันเยอะเลยนะครับแทบจะมีเหตุทุกวันแค่ไม่ออกข่าวเท่านั้นเองนะครับนั่นเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเหตุเช่น ฆ่าพระนะครับฆ่าพระแล้วก็ฆ่าครูนะครับแล้วก็ กลุ่มเปราะบางเช่นชาวบ้าน ผู้เป็นไทยพุทธนะครับประชาชนที่นับถือ ศาสนาพุทธนะครับแล้วก็กลุ่มเปราะบางเช่นประชาชนในพื้นที่ ที่เป็นอิสลามนะครับก็ส่วนน้อยนะครับที่ว่าจะต้อง เสียชีวิตนะครับสำหรับประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็กลายเป็นวัดร้างนะครับพอกลายเป็นวัดร้างทีนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องราวแปลกๆที่เกี่ยวกับวัดนี้นะครับ จากตอนที่วัดร้างนะครับมีชาวมุสลิมนะครับชาวมุสลิมนะครับก็คือว่าจะไปเอานะครับจะไปเอากระเบื้องบ้างไปเอาของวัดนะครับทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีพระอยู่แล้วนะครับกลายเป็นวัดร้างไปแล้วนะครับยังไม่มีทหารไปตั้งฐานปฏิบัติการนะครับก็จะไปเอานะครับจากคำบอกเล่านะครับชาวบ้านเขาบอกว่านะครับไปเจอนะครับคนที่ไปเอานะครับก็ถูกหลอกนะครับก็คือว่าเจอคนตัวดำๆนะครับร่างใหญ่ๆเหมือนยักษ์เลยนะครับไปยืนอยู่ขวางทางเข้าวัดนะครับก็คือเข้าไม่ได้นะครับก็ก็ไปเอาไม่ได้แล้วก็ต้อง หนีตะเพิดกลับไปนะครับ แต่ย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาเมื่อมี เหตุการณ์เสร็จนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็ไปยึดวัดนะครับอาศัยวัดเอาวัดนั้นเป็นที่ตั้งกองร้อยนะครับเพื่อเป็นฐานปฏิบัติการนะครับในการดำเนินงานต่างๆนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ร้อยทหารเขียวถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อยู่ในฐานปฏิบัติการอ่ะอยู่น่าจะไม่แค่ไม่กี่คนนะครับแต่ ทีเนี้ยมันมีข่าวออกมาว่าผกลนะครับ จะโจมตีฐานปฏิบัติการนะครับซึ่งณตอนนั้นนะครับก็เราก็ไม่รู้ว่าฐานปฏิบัติการที่ผกลจะมาโจมตีนะเราไม่รู้เลยนะครับว่าจะมาตีฐานไหนนะครับ ซึ่งฐานที่จะมาตีนั้นหนึ่งในนั้นก็คือวัดสวนแก้วที่ผมพูดถึงอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับพอ คืนนั้นนะครับ คืนนั้นนะครับก็มีทหารก็เข้าเวรปกตินะครับเข้าเวรปกติจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับจนกระทั่งรุ่งเช้ามารู้อีกทีนะครับมารู้อีกทีว่า โจรนะครับจะมาตีฐานนะครับรู้ได้ยังไงนะครับรู้ได้ยังไงผมจะเล่าให้ฟังว่านะครับตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะจัดชุดออกไปลาดตระเวนนะครับก็จะออกไปสองชุดไปฝั่งนี้บ้างไปฝั่งนี้บ้างนะครับทีนี้นะครับ เอ่อมันมีร่องรอยนะครับรอบวัดนะครับมันจะเป็นสวน ยางพาราแล้วก็เป็นป่านะครับมันมีร่องรอยที่แบบผู้คนนะครับมาซุ่มอยู่นะครับมาซุ่มเพื่อที่จะปฏิบัติการกับฐานที่อยู่ที่วัดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคือนั่นคือจากคำบอกเล่าของทหาร ใน ที่เคยมาอยู่ก่อนนะครับก็แกเล่าให้ฟังนะครับแล้วทีนี้นะครับ ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนที่วัดนะครับหรือว่าที่ฐานปฏิบัติการมีงานอะไรนะครับทำไมทหารเข้าออกเยอะจังนะครับทำไมทหารเข้าออกเยอะจังทีนี้คนที่ถูกถามคือทหารที่ออกไปลาดตระเวนนะครับเขาก็งงนะครับเขาก็ตอบว่าเมื่อคืนไม่ได้มีงานอะไรแล้วก็ไม่มีทหารหน่วยไหนเข้ามาเลยนะครับมีแต่พวกผมอยู่ฐานปฏิบัติการกันแค่นั้นแล้วก็เข้าเวรกันปกติแค่นั้นนะครับ แต่คือ ที่มัน แปลกก็คือว่าทหารนะครับทั้งสองชุดที่ออกไปนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับจะพูดและถาม เป็นคำถามเดียวกันว่าเมื่อคืนที่วัดมีงานอะไรนะครับ ทั้งๆที่ทหารที่ออกไปลาดตระเวนเขาก็ไม่รู้นะครับมันไม่มีงานอะไรเขาก็ตอบไปนะครับแค่นั้นเองนะครับนั่นมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดที่นั่นนะครับคือลวงตาให้ผกลหรือว่าชาวบ้านหรือว่าคนนอกนั้นได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่พวกคุณจะมาตีฐานนะครับสิ่งที่พวกคุณเห็นก็คือว่าเห็นมันเป็นทหารอยู่เยอะนะครับอยู่กันหลายคนอันที่จริงทหารก็ไม่ได้อยู่เยอะอะไรนะครับเพราะว่าอาณาบริเวณมันก็กว้างขวางดูแลไม่ค่อยที่จะทั่วถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ภาพที่เห็นออกไปนะครับภาพที่เห็นออกไปจากคนนอกนะครับก็เห็นเป็นทหารเข้าเวรยามกันเยอะแล้วก็ทหารนั้นมีการถ่ายกำลังนะครับเข้าออกอยู่ที่วัด เยอะมากนะครับขี่รถเข้าขี่รถออกประมาณนั้นนะครับนั่นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ จนกระทั่งนะครับหลายวันผ่านไปนะครับหลายวันผ่านไปเนี่ย จนเป็น ถึงทีพวกผมนะครับแบบว่าได้ไปตั้งฐานมันก็จะสับเปลี่ยนกำลังกันอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ แล้วแต่หนึ่งปีสลับผลัดเปลี่ยนกันสองปีหรือว่าหกเดือนก็ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชานะครับว่าจะให้เราในสับเปลี่ยนกันยังไงนะครับจนกระทั่งนะครับผมได้มีโอกาสได้ไปตั้งฐานปฏิบัติการที่นั่นหรือว่าตั้งกองร้อยอยู่ที่นั่นนะครับก็ความน่ากลัวนะครับหรือว่าความลี้ลับนั้นก็บังเกิดขึ้นแต่ละบุคคลนะครับ ผมนะครับลงไปบรรจุครั้งแรกนะครับก็ไปลงไปบรรจุที่ประจำกองร้อยที่กองร้อยทหารพรานนะครับที่ตรงนี้แหละครับที่ผมพูดถึงที่วัดสวนแก้วนะครับ ไปกันเจ็ดคนนะครับทั้งรุ่นเลยนะครับที่บรรจุลงไปนะครับไปประจำกองร้อยนั้นเจ็ดคนนะครับ ทุกคนนะครับหกทุกคนเลยจะยกเว้นผมนะครับจะโดนอำนะครับจะโดนอำเรียงคืนกันเลยนะครับยกเว้นผมนะครับแต่ว่าผมอ่ะก็ไปเจออยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่โดนอำแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เจออะไรนะครับผมก็เจอนะครับผมเข้าเวรอยู่นะครับ ซึ่งผมเข้าเวรอยู่ตอนกลางคืนนะครับ ผัดดึกประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองนะครับผมเข้าเวรนะครับเข้าคนเดียวนะครับเข้าคนเดียวเพราะว่า กำลังพลไปช่วยราชการที่อื่นนะครับมันก็เลยทำให้การเข้าเวรในคืนนั้นวันนั้นนะครับเข้ากันแค่ คนเดียวนะครับผมเข้าเวรอยู่เที่ยงคืนถึงตีสองนะครับแล้วก็ผมเห็นนะครับพระนะครับเห็นพระนะครับ ชั่วขณะนะครับกวาดอยู่กำลังกวาดใบไม้อยู่ใต้ต้นตะเคียนบริเวณหน้าโบสถ์นะครับตามรูปที่ผมขึ้นให้นะครับอาณาบริเวณเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับจากนั้นผมก็ หันไปดูแล้วก็เห็นแค่แป๊บเดียวนะครับไม่ได้ตาฝาดนะครับเห็นแค่แป๊บเดียวแต่ว่ามันไม่ได้แป๊บจนเกินไปไม่ใช่ถึงขั้นกับว่าสิบวิหรือห้าวินะครับก็เห็นอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะครับเพราะว่าผมจะเป็นคนที่อย่างที่คลิปก่อนๆที่ผมบอกไปนะถ้าเกิดว่าผมทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วนะครับบอกกล่าวถูกต้องแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวเลยว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะมาทำร้ายเรานะครับนะเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับถ้าเราทำถูกต้องสักอย่างนะครับ แต่ผมสันนิษฐานว่าท่านคงจะมาทำให้เราเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ รวมถึงนะครับคนอื่นบางทีไปเข้าเวรไปเข้าอยู่ทางป้อมหลังนะครับ บางทีไปเข้าเวรอยู่เนี่ยน่าจะโดนหลอกหรือว่าโดนแกล้งบ้างนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นนะที่มาหยอกมาแกล้งนั้นเป็นอะไรนะครับ เวรเข้าเข้าเวรอยู่ชั้นชั้นสองนะครับอยู่ข้างบนนะครับเป็นศาลานะครับ ก็ยึดเอาศาลานั้นแล้วก็เอากระสอบทรายไปวางไว้ แล้วก็ ล้อยางไปวางไว้นะครับ เพื่อเป็นบังเกอร์ แล้วก็ตรวจการไปข้างหน้านะครับ แล้วทีนี้อยู่ๆนะครับ มีขวดน้ำโค้กอ่ะ ปลิวขึ้นไปนะครับ เหมือนคนปาขวดโค้กขึ้นไป แล้วก็ไปโดนเวรนะครับ เวรคนนั้นเขาก็ส่องไฟฉายหาดูนะครับ ก็ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครนะครับ ตอนเช้าเขาก็มาถามว่าเมื่อคืนใครแกล้งไหมเอาปาขวดโค้กใส่ก็ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครทำนะครับ ไม่ไม่ได้มีใครไปแกล้งเขานะครับ นั่นก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นนะครับ เห็นแม่ชีบ้างนะครับ แล้วก็เห็นพระนั่นบ้างนะครับ ก็มีนะครับ เรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวอาถรรพ์ต่าง ๆ ที่อยู่นั่นนะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับ ฐานปฏิบัติการที่นั่นนะครับ มันไม่มีใครนะครับผกลไม่เคยไปตีฐานนี้สักทีเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือว่าภาพที่คนนอกเขาเห็นนะครับ ดูว่าทหารที่นั่นเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่มาปกปักรักษาคุ้มครองทหารที่นั่น รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณวัดสวนแก้วแห่งนั้นนะครับ ซึ่งนะครับทุกคนนะครับที่เคยไปอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ลงเอยกันว่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองทหารไม่ว่าจะทหารหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับ ที่ไปอยู่นั่นตกกลางคืนมานะครับ ตกกลางคืนมาอาณาบริเวณตรงนั้นนะชาวบ้านไม่กล้าขับรถผ่านเลยนะครับ มันมีถนนอยู่ชาวบ้านไม่แทบจะไม่กล้าขับรถผ่านเลยนะครับ ขนาดมากรีดยางเนี่ยเขาจะมากรีดตอนให้มันสว่างแล้วนะครับ เขาไม่กล้ามากรีด จะเนื่องด้วยอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ บางคนก็บอกว่าแถวนั้นน่ะคือ พี่น้องประชาชนมุสลิมนะเขาจะรู้ดีนะครับ ว่ากิตติศัพท์ของวัดนั้นเป็นยังไงนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับ ก็หลังจากที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ ส่วนผมก็มีประวัติหรือว่ามีเรื่องราวที่มาเล่าให้ ผู้ติดตามทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ในการปฏิบัติภารกิจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ที่เป็นอุทาหรณ์นะครับ เตือนใจนะครับ ให้กับกำลังพลหรือเจ้าหน้าที่นะครับ อย่าประมาทนะครับต่อเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ กำลังจะบอกเราว่านะครับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาก็ มีการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เราเห็นนะครับสำหรับคนที่สัมผัสได้นะครับ แต่ที่ตรงนี้ที่ผมพูดถึงนะครับ หลายคนนะครับ ประสบพบเจอนะครับแล้วก็มันจะมีหอระฆังอยู่หอระฆังหนึ่งครับบางวันดีคืนดีนะครับก็จะ ได้ยินเสียงระฆังนะครับแต่ทุกคนก็แปลกใจนะครับว่าระฆังหอระฆังนั้นน่ะมันดังได้ยังไงทั้งทั้งที่บันไดถ้าถ้าจะบอกว่ามีคนไปตีนะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหอระฆังสร้างยังไม่เสร็จนะครับตามรูปเลยที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ อยู่ๆระฆังเกิดดังนะครับตีเป็นจังหวะด้วยนะครับตีเป็นจังหวะนะครับแล้วก็ไม่มีบันไดขึ้นไปแล้วอยู่ๆระฆังมันดังได้ยังไงนะครับไอ้ตรงนี้ผมก็ยังไม่การันตีนะครับให้ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับว่ามันเกิดจากเพราะอะไรนะครับ แม้กระทั่งพระนะครับพระที่มาจำพรรษาอยู่ที่นั่นหลังจาก หลังจากที่ เหตุการณ์ที่หลวงพ่อมรณภาพนะครับก็เคยมีนะครับเคยมีพระมาจำพรรษาอยู่แต่ก็ อยู่ไม่ได้นะครับก็มีเหตุอันเป็นที่จะต้องให้ท่านย้ายออกไปหรือว่าไปอยู่ที่อื่นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนจะทำผิดทำถูกอะไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับณปัจจุบันนี้นะครับวัดนั้นก็ยังเป็นวัดร้างอยู่แล้วก็เป็นฐานปฏิบัติการของทหารนะครับที่ยังใช้ พื้นที่วัดนะครับในการตั้งฐานนะครับปฏิบัติการเพื่อปฏิบัติภารกิจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สิ่งสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกๆประการนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย